ข้างนอกหรอก
ยังแก
เดี๋ยว เร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยรถรถรถเฮ้ย
คุณคุ้นไหมเนี่ย
คุ้นนะดิ รถที่ตีลังกา
ดูรอยนี่นะรถคว่ำ เฮ้ย ขอส่งคนนี้ดิเอ็ก ขอส่งคนนี้ได้ไหม
ไม่ได้แล้วส่งให้แค่นั้น
เอาไปเอาส่งยังเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มันไกลดูขี่กันดิโอ้โหกว่าจะถึง มันไกลหรือไงวะ ไปตั้งนานแล้วโอ้โหเดี๋ยว
ไม่ได้ไปนานแล้วนะ อ่ะ ไปนานแล้วนะดูสินะ
ไม่บิดบอกให้บิดบอกให้หมอบ บอกผมกับตัวเลยปู้เลยดิพอ